สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ก็จะมาไลฟ์ขอบคุณ กับกัลยาณมิตรทุกคนที่ได้ฝากปัจจัยไปทำบุญนะคะ กับเจ๊ เจ๊ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคน เพราะเจ๊ไม่รู้จะขอบคุณให้ครบทุกคนหรือเปล่า แต่เจ๊ขอฝากสิ่งเหล่านี้ขอบคุณทุกๆคนที่ได้ฝากปัจจัยเจ๊ไปทำบุญ ให้กับหลวงปู่ปาน เจ๊คงไม่สามารถทำคนเดียว แล้วยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ เจ๊มีกัลยาณมิตรดีค่ะ เจ๊เชื่อว่าสิ่งที่เจ๊ทำให้หลวงปู่ ทุกคนเป็นลูกของหลวงปู่ ได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยกัน มาร่วมบุญมาสร้างบุญสร้างกุศลพร้อมกัน ไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกค่ะ ทุกคนเขาต้องเคยเป็นลูกหลวงปู่มาก่อน ถึงได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ เจ๊ขอโมทนากับทุกคนนะคะ ที่ได้ฝากปัจจัยมาทำบุญร่วมกับเจ๊ เจ๊ขอบคุณกับทุกคนที่มางาน ขอบคุณกับทุกคนที่ไม่เคยได้มีโอกาสมาวัด แล้วมาเป็นครั้งแรก ขอบคุณทุกคนที่ได้ มากราบหลวงปู่ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ บางคนไม่เคยมาวัด ไม่เคยรู้จักหลวงปู่ ก็ได้รู้จัก บางคนสวดคาถาหลวงปู่ แต่ไม่เคยมากราบหลวงปู่เลย เพราะไม่รู้ ได้มีโอกาสมากราบครั้งนี้ ปีนี้เป็นปีแรก ดีใจค่ะ สิ่งที่เจ๊ทำเผย เผยแพร่ เผยแผ่คาถาหลวงปู่ เพื่อต้องการให้คนรู้จากพระคาถาของหลวงปู่ ครั้งนี้คนได้รับ และเขาได้นำไปใช้ และได้มีโอกาสมากราบที่วัด มากราบวันงานหลวงปู่ เจ๊ดีใจค่ะ ครั้งนี้ดีใจมาก ตั้งแต่ทำบุญมา ครั้งนี้ดีใจที่สุด เพราะว่าสิ่งที่เจ๊ทำลงไป เจ๊ตั้งใจ เจ๊อยากทำให้คนรู้จักพระคาถานี้มาเป็นเวลาสิบปีแล้วค่ะ อยากให้คนรู้จักพระคาถานี้มานานมาก แต่ไม่รู้จะทำวิธีไหน เคยคิดจะทำหนังสือ พูดถึงประวัติตัวเอง แล้วเขียนลงไป แต่ก็หาคนทำให้ไม่ได้ วันหนึ่งคิดในใจ โลกโซเชียลมันก็มาเนาะ ก็เลยอยากพูดเรื่องนี้ผ่านสิ่งเหล่านี้ให้คนได้รับรู้ คนที่ไม่รู้จักเราก็สามารถรู้จักพระคาถาได้ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำ แล้วคนได้รับฟังในเรื่องนี้ และสำเร็จ สำเร็จผล คาถาหลวงปู่ปานจะได้มีคนรู้จักเอาไปใช้ใช้แล้วเกิดประโยชน์ ใช้แล้วมีคุณกับเขาเขาจะได้บำรุงศาสนาต่อ ในสิ่งที่เจ๊ตั้งใจแค่นี้เองค่ะ อยากเผยแพร่พระคาถาให้ทุกคนได้รับรู้และได้นำไปใช้ คนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือลำบากเขาจะได้คล่องตัว คำว่าไม่มี อย่าได้มาเกิดกับเรา สวดเถอะค่ะคาถาหลวงปู่ปานใช้ได้ผลจริงๆ สิ่งที่เจ๊ทำคนเห็นเจ๊ทำทำไมเจ๊ถึงทำได้ถึงขนาดนี้ ศรัทธาค่ะ ศรัทธาหลวงปู่อย่างเดียว เจ๊ขอกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ทุกคนได้ร่วมบุญกับเจ๊ครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำ ก็ขอส่งผลให้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอความคล่องตัวจงมาเกิดมีกับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ